รสแหทท่งธรรมชัยชนะึือรสทั้งปวงนะครับคำว่ารสท,ทั้งปวงก็เหมาะไม่ว่ารสอะไรทั้งนั้นรสแหทท่งธรรมนี้เป็นยอดชัอชนะรสทั้งปวง ที่าสา์ไล่เช่นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีชาติเป็นพระไทยได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรถทุกชาติมีความหนักเบามากน้อยเพียงใดทรงทราบหมดแล้วก็ทรงทราบรถแห่งธรรมประจักษ์พระไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยม คือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารสชาตนั้นก็ประเสริฐสุดนั่นแหละแล้วเอารถที่ได้ทรงประจักษ์ในประภัยแล้วออกมาประกาศสอนโลกจึเงเป็นธรรมที่ถูกต้องแน่นยังไม่มีอะไรผิดไปแน่นิดหนึง่งเพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระไทยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับผีกันพระองค์ก็สรงภาพหมดได้ทรงริ้นรถหมดแล้วรถแห่งธรรมก็ได้ทรงริง้นเพื่อพระไทยจึงไน,น่นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถแห่งธรรมชนะซึ่งรถทั้งกลวง คำว่ารถทั้งคมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผู้ดบริจาคทานได้แับความโอบอี่นรู้สึกว่าใจมันทองขึ้นอาจารย์เองเคยเป็นถ้าได้ทําบุญให้ทานต่าถงถึง,ถงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี้มันทองขึ้นมันเบาไปหมด สิ่งที่เราทําไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆเราให้ไปตั้งผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วจิตใจเรารู้สึกทอ,องขึ้นมานี่ก็เป็นรถอันหนึ่งความรถแห่งความต้านหนีมันก็สู้ไม่ได้อันนี้มันชนะรดความต้งหนีไปได้วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้นแต่ทําไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอนนาำนาจแห่งธรรมที่ได้เคยสั่งสมราคะเจตนานี้มาเป็นสองใจเช่นเดียวกันเป็นวิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความเจ้าหนีเหนียวแน่นความเหงนแก่ตัวนั่นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยมีฝังจร่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนม,มุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำคุณดีต่างๆเท่านั้นคณะศ,าศ,าศาีลก็มีความเย็นจิตเย็นใจเพราะศีลนั่นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเนิดความกระตุกกระเทือนซึ่งากันแลกัน กระทบกระเทือนกมหนักกระทบกระเทือนจิตใจพร้องกันกัน,กนเราก็รักษาไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมหัติคนอื่นได้รับความคามภลรจากเราเราเองก็ภูมิใจว่าได้ทาประโยชน์แก่ตนเองได้รักษาตนเองโดยจึ้นหมดกวดขันถูกต้องไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลทู่ต่อบรรทันสมาธิ จิตที่เคยปุ้งเฟ้อเหื่อเห,อเหมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเป็นจิตคิดเป็นเพราะวความร้นรอนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความใายแสความวุ่นวายต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในใจิตใจนี่ก็เป็นรถอันหนึ่งสามารถที่จะเห็นโทษแห่งความวุ่น,นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วเพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไงก็ยิ่งจะให้เจ้าของมีความอดอ,อิงมีความปีติอินดีในความสงบสุขแล้วมีแจใจที่จะพึงบําเพ็ญจิตใจทั้งตนให้มีความสงบแน่นหนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะทัื่อลดแห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลําดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลำดับพารลสมาธิก็ทําให้เราเพลิน คืนทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่งเหยิงุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความขบายไม่มีอ,อะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งกวนนี่เป็นรอดอันหนึ่งคือรถปัญญาซึ่งถอดถอนพิษภัยได้จากจิเลสแต่ละประเภทประเภทออกได้เหมือนถอดเสื้อถอดน้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรถอันหนึ่งอันหนึ่งดยลําดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นยากก็สามารถถอดถอนจิเลสขั้นยากออกได้ซึ่งเป็นเชือกหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเกียดแทงอยู่ภายในจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนจิเร่วนละเอียดอันเป็นเชือกหนามส่วนละเอียดเสียดแทงจิตใจนั้นออกได้โดยลําดับลําดับจนกระทั่งปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นภัย เลื่อนหนามนี่คือพิเรลต่างสาออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิผู้นั้นชื่อว่าได้รับรถแห่งธรรมโดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไปรถแห่งธรรมชนะถึงรถทั้งตัวนี่เป็นความสุดยอดแห่งรถในโลกนี้มันมีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ผู้ใด ริ้นรถแห่งธรรมนี้ประจักษ์แต่แล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยชิ้นเชิญโดยไม่มีความติดอกติดใจอืมพระพุทธเจ้าทรานทรงสอนว่ารถแั่นทํากันนะซึ่งรถทั้งวงความหมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดแั่ทําไดทั้งหลายเนี่รถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความติดจางหางเหินห่างเหินจาก ความสุขอันเป็นบรม,มสุขตลอดไปแม้จะเป็นรถแห่งรมในขั้นล่องเกี่ยวอยู่ในวัฏฏะก็เป็นรถที่จะยังคุณนั่นให้รับความสุขความสบายในพกนั้นๆตลอดไปนี่ท่านเรียกถาวามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายโดยแท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรสชาติอันน,นระดับใจของเรา ทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีกุศลและอกุศลเป็นเข็นทิศทางเดินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบขอเองจึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศทางเดินอันดีงามได้แก่ขีนถําซึ่งจะเป็นเครื่องพยยงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติที่งามมีคือผูอ้รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนบาปอากุศลนั้นเป็นไถ่มีมากมีน้อยก็คอยลังแจรังควานคอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอกาศทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเจนตรงติเกียนนะแนะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันหาอุบายวิธีแก้ไขออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจื่อนกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี่เลยคุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติสัมผัสกับทรรแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันธรรมกับจิตจึงแยกกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขัน้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิงต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำระล้างจิตสกโกตโศมออกจากจิตใจของตนเพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือเรื่ษาตนโดยชอบธรรมศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สำหรับผู้ป,ปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันบรรลุได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําดับลาดับ,บ,บจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสัรปันส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระาว่าดคาต่องสอนข้อโคงเจ้าเลยแต่พราะพระองค์มีความสมบูรณ์พู่มผลเต็มที่แล้วเรียกว่ามรรมาสุขไม่มีอันใดจะขาดจะเกินบกพร่อง ในสัะาไทยที่บริสุทธเป็นส่วนแล้วนั้นยิงไม่จําเป็นที่จะต้อง,องมาแยกบ่งสันสางส่นสนสนสวนออาจากพุทธบริษัททั้งหลายศาสนาจึงเป็นของกลางวางไว้ด้วยพะระเมตตาลุ่มล้วนไม่มีอันใดเกือยวนโลกามิตรใดๆผลจะคุงได้รับตอบแทนพระองค์ไม่มี ทานไม่ให้แต่โลกด้วยความบริสุทธิ์พระทยและพระเมตตาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบก,กับพุทธศาสนาอันเป็นคําสอนที่เรียกว่าสวัธาษิตธรรมซึ่งพระองค์ท่านตรัสดว้ชอบแล้วและเป็นนิยาน,นิกธรรมนำตักผู้ประพฤตปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปสรรคเครื่องปิดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลําดับจนกระทั่ง่้งถึงยุทพปิัน เราจึงควรภาคภูมิใจในพระโอาวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เลื่อนฐานะจากความเป็นอยู่ที่ไม่ปริตรถนาอัน,นมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ให้ขึ้นไปเป็นลำหนักลำหนักสมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างาสิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของสะอาดไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับสมุนในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องรู้กเฟซว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับบัญชาตนเองให้ดําเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะคุณได้รับเป็นที่พึงพอใจ เนียเดียวเราทํางานไม่ใช่จะมีความขยันมันเพียนกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบังคับว่าต้องทําเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นนั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจมีการปฏิบัติศาสนาธรรมก็เป็นเช่นนั้นบางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอตั้งมีอิจฉาตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงตามแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลลนหลักในเหตุผลอยู่แล้วก็นําเหตุผลนั้นมาแก้ไขดัดแปลงความคิดที่ไม่ดีนี้ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดําเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผล,ผล,ผล,ผลที่ผุณได่รับก,ก็เป็นที่พอใจธรรมนาจิตใจเราที่มีกิเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษ ต้องถูกบังคับถูกกดสี่ถูกถูกฝนทรมานถูกเที่ยนถูกตีถูกเนี่ยการข้ามสอนฮุดาว่า,าการหนักเบาเป็นธรรมนาแต่จะกลให้เป็นตามลำทางของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเป็นเรือนจำข้ผินเข้าหลวงเสียข้าหลวงเปล่าๆผลดูทุงได้รับก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผู้คุมต้องบังคับบ,คบัญชาให้ทำการงาน ก็ื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปีี่เรกตัญหาอาชนะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันครอบครอบงำจิตมันทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทําสิ่งใดที่จะเป็นตายเพื่อความโกรกโกกโศมมเป็นตายเพื่อความทุกข์ยากลาบากวิเลตมันเป็นของโกกโกรกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากให้เราดําเนินตามนะครับไปในทางนั้น แต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราผู้นับถือหลักธรรมักศาสนาก็ต้องฝืนกิเลสการฝืนกิเลสเป็นเหมือนกับการทรมานกันการทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามรลกเราก็ต้องมีความลำบากลำบนเป็นธรรมดาในการฝ่าฝืนหรือลบกับกิเลสทรมานกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจเราธรรมก็อยู่กับใจเราการแก้กิเลสก็แก้ที่หัวใจเรา การประพฤติทมก็พุ้ิท,ทีหวัวใจเราหวัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างทมกับกี่ดสสู้กันทมต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งน,นานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับท่าขับขันต้องเจ็บต้องปวดนั่นปวดนี้จิตใจยอยากห้คิดไปตามมันพอใจกว่าคิดไม่ได้ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่ละอยา่างละอยา่างความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็น อุปสรรคยิงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าท้าถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สามารถทําได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีเยอะแต่เรายังมาฝึกมาผลผลเทอมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และบําเพ็ญอยู่ราี้โลกที่เขานับถือที่ขเขามีอยูมา่กันว่าเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้ เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอย่เช่นนี้ก็ากลายเป็นคนที่หาคุณค่าหารา,าค,คาไม่ได้เช่นเดียวกันตามความยงของโลกอันเป็นเรื่องของกิเลสแต่เรื่องของธรรมนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสําหรับผู้บาบอมเพ็นตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันนั่งที่เราทั้งหลายมาผูกพนทรมานอดนอนผ่อนอาหาร ทร,รมานกายทร,รมานจิตใจของคนเพื่อเพื่อทำนี้เป็นทางที่ถูกต้องมีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ออกแต่วาระแต่ละวาระหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั้นเป็นไปด้วยอัดด้วยทำจึงเป็นวาระของจิตที่คิดออกด้วยด้วยความเป็นของมีคุณค่าการทําคุณงามความดีน,ดมนั้นก็ขึ้นอยู่กับอมนิสัยเหมือนกันถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทํา สูงสูยงยิ่งกว่าเราจูงหมาใส,ส่ฝนก็ได้ซ้ำเราไม่เคยเห็นนี่หรือว่าจูงหมาใสน่นหมามันจะตากฝนมาเล่จูงใสน่นทั้งเา้าทั้งร้องทั้งวิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของสุนัาที่มันไม่อยากจะตากฝนนี่จิตใจของเราที่ฉนแต่ทำน,นั้นก็เป็นเช่นนั้นทำนั่นเป็นเหมือนกับฝนน่ะมันก็เป็นเครื่องทรมานตัวเอง เกแสะหนาวสั่นไปหมดเลยไม่อยากทําแต่ผู้มีนิสัยในอยู่ภายในจินในตใจแล้วมีความก็ยินในการพุษษษทธปฏิมเอา้ายากก็ทนลําบากก็พอใจขอให้ได้บำเพ็ญกุณงามความดีน้ำความชอบใจตามความต้องการของตนก็แล้วแต่เกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกาใจดีชั่วเราได้เห็นปรจัก ตาประจับใจของเราและทุกสิ่งส่วนหลักธรรมะที่นักปากกู้เลโลกทนสอนไว้เรายังไม่เห็นประจับภายในจิตใจของเราและหนักปากเ่านั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซนไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกโหกเหมือนหนังโลกทั่วไปเราขอน้อมงการถวายชีวิตต่อท่านด้วยคำว่าพุทธังธรรมังขนังขาฉามิมิประการนึ่งด้วยการประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าพวกบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประการเนี่งเยชื่อยิงชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิน่งที่มีคุณค่ามากได้บำเพ็ญเป็นทุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาด้วยทางจิตใจและด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราเชื่อเรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีศาสนาเป,เป็นผู้ครองจิตใจของเรา กทนที่ยทีิเรตจะคลองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นื่องธรรมมาคลองจิตใจของเราจึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึงการพูดปฏ,ฏิบัติของเราดังที่ดําเนินอยู่เวลานี้กับคิดในโลกทั่วไปขึ้นหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยนั้นเราจะเห็นว่าเราได้เปืีอบโลกทั้งหลายอยู่มากม,มายคำว่าความสงบของใจตอนสุขของใจ ที่เกิดขึ้นจากการพู้ปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสนใจนั้นมีเป็นจำนวนมากที่เดียวถ้าจะคิดเป็นตัวเปอร์เซ็นเห็นเ,นนนเ,เ,นเนด็ดถึงเก้าคือเก้าตัวเนซะ็นตเรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกการมนุษย์ผู้ปฏิบัติธรรมเก้าคือเก้าเปอร์เซ็นคงจะเป็นเรื่องทั่วโลกส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นตก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาในปฏิบัตินตนจนตากดผลเป็นที่ย่อเสียนภา,ายในจิตใจมีมีม,ม,มีมีเป็นจำนวนน้อยมาก แลวเราก็นับเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้รูงจักว่าเราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาพอสมควรแล้วที่ควรภาคภูมิจิตใจของตนและประพฤติปฏิบัติเลื่อนไปตายเมื่อไรก็ตายเถอะตาย้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกผลอยู่ในสกุลาการนี่หลถ้ายอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกุลากายแต่ที่สุนกายไม่ได้หมายขาช้าแต่แต่หมายถึงสุน陀การด้วยด้วยกันทั้งนั้น เราจึงไม่ควรมีตกพิจารณ์ทุกสถานที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนๆทั้งหมดที่นอกประจากกายนี้าการพิจารณาก็ให้รู้แจ้งเรื่องตาช้าอันนี้ประจ,กจักษ์จการรู้แจ้งต่ะชาต่าช้าคือความตายว่ามันอยู่ในสกุลกายนี้โดกกยชาดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ทราบชัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตาย <c oughs> ให้เห็นประจกรักษ์เพื่อสติปัญญาของเรานี่เป็นผู้มีความยืดหออยุ่น ไม่สงสัยไม่คาดนึกคาดนี้อันเป็นการก่อความติดใจตนให้ยุ่งเปล่าๆพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่างอันต่างเป็นความจริงอยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมาชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นความยุ่งเหยิงยุ่นวายรู้ความกังวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความปดทรวง,งจิตใจก็ค่อยเบาบางไปโดยลาดับนิดับอยู่ที่ไหนก็สุขะโต นั่งอยู่ก็สุขะโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขะโตเป็นอยู่ก็สุขะโตตายแล้วจะหาทุกข์มาดยุดพันได้ย่งไเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดีสร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่คือการป,รปฏิบัติตนเพื่อเป็นที่มุ่งคุณแก่ตนผลกับความรับผิดชอบผิดชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นปที่ปัจจุบนันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้า เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการ,ป,รปฏิบัติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าขอให้ท่านจึงขอให้อุตสาหพยายามด้วยกันจนกระทั่งชีวิตหาให้แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันจึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้